แบรนด์ผมก็ไม่ได้น้อยครับ โลโก้สีเหลืองที่มีปลาชะโดคาบเหยื่อนั่นแหละของผม บางคนอาจจะรู้จักเหยื่ออุดดี้บางคนเหยื่อ UDY แต่ตัวจริงเป็นใครบางคนไม่รู้จักครับ หรือเด็กบางคนเหยื่ออะไรวะไม่รู้จัก แต่ผมหนึ่งในตำนานการดีไซน์เหยื่อครับ และเหยื่อผมไม่ได้ก๊อปชาวบ้านด้วย พูดแบบพูดเวลา present งานพูดโอ้โหสนุกปาก อย่างเงี้ย ตัวแรกในเมืองไทย เนี่ย ตัวแรกในเมืองไทยครับ ตัวเนี้ย ถ้าเหยื่อ step ช้าจบข่าวครับ ตัวนี้ดีที่สุดที่เคยเล่นมา step ต่อมา เร็วขึ้นจำเป็นต้องเล่นเหยื่อแบบนี้ เพราะเขาต้องการความเร็ว ในที่รกสองตัวนี้ เหยื่อสองตัวนี้ตีกันแบบ ตีกันยับ มันทะเลาะกันนะครับ อันนี้ของ Udylure อันนี้ของมารชมพูของพิตะ เทคนิค หมายป่าบัว หมายป่ากระจับ หมายป่าผักกระเฉดที่เราจะเป็นต้องลากช้า บางทีลากช้าหรือบางทีมีการหยกเหยื่อ เห็นไหมว่าขยับแค่นิดเนี่ยแค่ขยับนิดเนี่ยใบสปรินก็ทำงานแล้ว ตัวนี้คือตัวเร่งเร้าการกัด นี่คือช้าแบบโง่ๆกรอมาโง่ๆไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าจะกรอเร็วเนี่ยใบนี้ก็จะหมุนหมุนขึ้นมาใบก็จะน้ำตับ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  ใบจะตีน้ำแล้วก็จะสร้างคลื่น สร้างทั้งคลื่นและการมองเห็น เพราะว่าใบนี้เนี่ย มันจะกระทบกับแสงอาทิตย์ และบางทีตีรอได้ตีหยกได้ เหยื่อตัวนี้ ตัวเดียวเที่ยวทั่วไทย ป่าสลายก็ได้แต่ถ้าเจอป่าสลายจริงๆปั๊บ ผมมองแล้วว่าถ้าสมมติมีเหยื่อสองตัวนะ ถ้าป่าสาหร่ายที่แล้วก็ต้องเหยื่อวันนั้นปลาเป็นปลาที่ค่อนข้างจะมี active นิดนึง ต้องใช้เหยื่อเร็วขึ้น อาจจะต้องเล่นเหยื่อตัวนี้ สาหร่ายบางไม่หนามาก ป่าบัวงานก็เลยถูกต้องป่าบัวคืองานตัวนี้ ป่าสาหร่ายคือตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกอันนึงเนี่ยตัวนี้คนที่ตี skipping เก่งๆ ไม่รู้ครับว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้นะเพราะผมถามเจ้าของแบรนด์วันนี้ผมขอพี่ตา ผมขออนุญาตพูดถึงเหยื่อพี่นะเพราะว่าผมพาดพิงแน่นอน ไม่ใช่บอกเฮ้ยพี่มาบีบกันเองไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ ผมไม่ยัง ก็ถามแกว่าตีได้ตี skip ไหม แกก็บอกยังไม่ได้ตี skip ครับ ก็เลยไม่รู้เอาเป็นว่าตัวนี้ถ้าจะเป็นสายที่ตีในที่รกหรือตีในป่าคลองที่ใช้กันอยู่ โอกาสกัดมีสูงครับคำว่าติดมิน อาจจะน้อยลงแล้วเพราะจุดกัด มันเป็นจุดท้าย เหมือนตอนแรกที่ผมอธิบายเรื่องของนิสัยการกัดปลาชะโด เก็ตนะ นี่คือตัวเปล่า เหยื่อมันมีหลากหลาย